สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงผลงานรอบ หก เดือน เดินหน้ายุทธการปราบปรามอาชญากรรมทุกมิติ พร้อมเสริมสวัสดิการสร้างขวัญกำลังใจให้ตำรวจและครอบครัว โดยวันนี้พลตำรวจโทอาชยน ไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แถลงผลการดำเนินงานระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถจับกุมคดีสำคัญรวมกว่า สามแสน คดี ทั้งคดีอุกฉกรรจ์ ยาเสพติด ค้ามนุษย์ อาชญากรรมข้ามชาติ และเทคโนโลยี โดยเฉพาะยาเสพติดจับกุมผู้ต้องหากว่า หนึ่งจุดสอง แสนราย ยึดยาบ้าได้กว่า ห้าร้อย ล้านเม็ด พร้อมของกลางอื่นๆ อีกหลายตัน และอายัดทรัพย์มูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท ในส่วนของคดีเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับกุมผู้ต้องหาได้มากกว่า สองหมื่นสองพัน ราย พร้อมร่วมมือกันกับกัมพูชาควบคุมตัวคนไทยที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ กลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในไทยแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย ตำรวจยังเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพล อาวุธสงคราม และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงตั้งจุดตรวจคัดกรองต่างด้าวผิดกฎหมาย รวมแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน จุดทั่วประเทศ นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเน้นยกระดับคุณภาพชีวิตตำรวจด้วยสวัสดิการอาหารกลางวัน ที่พักอาศัยและการฝึกอบรมด้านการเงิน พร้อมเปลี่ยน mindset หก ด้าน เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับประชาชน โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำว่าต้องเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้น จริงจังและต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของสังคมและศรัทธาต่อองค์กร